อ๋อมันก่อสร้างขวางทางมา อย่าบ่ให้ตั้งหลักเลยนะ เอาอีกแล้วครับพี่น้องสองรอบครับมื้อนี้ รอครับรอเข้าห้องหลบภัย แจ้งเตือนมาอีกแล้ว มาช่วงตีห้าพี่น้องตีห้าแล้วก็ หกโมงกว่าพี่น้อง เกือบเจ็ดโมงครับ แจ้งเตือนมา รออยู่ห้องหลบภัยครับกำลังจะไปเหตุงานพี่น้อง นี่ครับ หัวหน้าสั่งว่าให้รอกัน ให้อยู่ใกล้ที่กำบังนะครับอยู่ใกล้ที่กำบังเกิดว่าวอเตือนกะ วอเตือนกับเขาห้องหลบภัยก่อนนะครับ ว่าจะไปเหตุงานก็บ่ได้ไปแล้วครับมื้อนี้ กำลังรอกันครับ อยู่ใกล้ห้องหลบภัยแล้วครับคุณ ทีมงาน ขี่รถออกไปได้ประมาณ สองนาทีพี่น้องสองนาทีหัวหน้าโทรนำให้กลับเข้ามาครับ กลับเข้ามาก่อน นะครับ รอที่ห้องหลบภัยก่อนนะครับ จัดหนักคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้สงสัย จะเอาอีกเบิดมือแล้วครับ เดี๋ยวรออัปเดตสถานการณ์เหมือนกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องครับเมื่อหันวันเสียงตีกองเพลนกับบ่ปัน ตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำครับบ่ฮู้ว่าพี่น้องจะได้ยินเสียงบ่นะครับ ฟังเสียงแล้วก็ห่างอยู่ครับประมาณหกสิบโลบ่อยู่ครับ มื้อนี้นำแตะเช้าเลยพี่น้องแต่ตีห้าเกือบจะเจ็ดโมงแล้วยังบ่เช้าอยู่ครับพี่น้อง มาเป็นชุดๆนะครับมาเรื่อยๆนะครับสามสิบนาทีมานะครับ ยี่สิบนาทีมานะครับยิงกันตลอดเลยครับ อิหร่านจัดหนักครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับ
ห้าพันกว่าหกพัน
มื้อนี้มาแวะกินข้าวอยู่ข้างทางพี่น้อง นำทีมงาน ป้ามะเขือเทศ พอดีขี่รถมาว่าจะไปกินข้าวพ่อเพิ่นพอดีเลยแวะเลย ครับ ต้องกินก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวอาเทียไปฮอดแล้วเดี๋ยวเขายิงกันไม่ได้กินครับ ต้องเฝ้ากินก่อน ครับมากินอยู่กับทีมงานป่ามะเขือเทศ กินเขาแล้วก็แตงโมหวานพี่น้องครับแตงโมหวาน คิดว่าจะได้นอนดีแล้วครับเจ้านี่เห็นข่าวว่าจะประกาศหยุดยิงกันแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าจะได้จักมือครับพี่น้องเพิ่นอาจจะหยุดยิงกัน น่าจะบรรจุกระสุนหรือว่าไปขนกระสุนมาอยู่กับบ่จักครับพี่น้อง
กำลังผลิตอยู่กำลังเล็งเล็งเฮดโออยู่
เออ ขีปนาวุธลอยหลวกับบ่จักผมว่า
เล็งเฮดโอตรงนี้
แต่ว่าให้เซาเลยนี่คิดว่าจะบ่เซาดอกครับ เนี่ยบรรยากาศข้างทางพี่น้อง กินข้าวข้างทางนี่แหละมื้อนี่ พอดีมาแวะกินน้ำเบาเลยเบาเทียนทีมงานมะเขือเทศครับพี่น้อง ห่อเขาอยู่ในปากม่วงของผม เขามาเห็นงานอยู่ในคีบูดครับ นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวรอติดตามน้ำกันครับพี่น้องอัปเดตไปเรื่อยๆว่าหลังจากนี้ไปเพิ่นจะยิงกันบ่นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกลางก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ครับ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่านะครับสำหรับ เหตุการณ์ที่ว่าสงครามนะครับระหว่าง ประเทศอิสราเอลกับอิหร่านครับพี่น้องก็ ตอนนี้เพิ่นก็ประกาศหยุดยิงกันแล้วนะครับพี่น้องประกาศหยุดยิงแล้ว แรงงานไทยเฮาก็ดีใจครับพี่น้อง ก็จะได้ทำการทำงานกันนะครับก็จะบ่ได้กลับบ้านนะครับถ้าเกิดว่าเพิ่นหยุดยิงหรือว่าบ่สู้รบกันอีหลีนะครับพี่น้อง ก็คือว่าเฮ็ดงานตามปกติครับพี่น้องตอนนี้ก็ คือว่า ประกาศหยุดยิงแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับที่ว่าเช้าตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนเช้าเพิ่นก็ยังยิงกันอยู่นะครับสำหรับไอ้ เขตบ่าวน้อยนะครับ เพิ่นก็จะยิงกันอยู่ตั้งแต่ตีห้าครับมื้อเช้าครับพี่น้องตั้งแต่ตีห้าเลย ตีห้าจนว่าฮอดไอ้ประมาณเจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงพี่น้องค่อยเช้านะครับสำหรับตอนเช้าครับ ตกบ่ายมาก็คือว่าบ่มีแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเครื่องบินก็บินอยู่เบิดมื้อแล้วครับเครื่องบินอิสราเอลนะครับ บินอยู่เบิดมื้อ แต่ว่าก็บ่มีการสู้รบกันแล้วนะครับบ่มีการยิงเข้ามาแล้วหรือว่าเขตอื่นอาจจะยิงอยู่ผมก็บ่ฮู้นะครับพี่น้อง แต่ว่าตามที่เบิ่งข่าวนะครับก็บ่ได้ยิงเข้าไปนะครับสำหรับเขตอื่นเพิ่นก็หยุดนะครับ เพิ่นก็จะยิงอยู่ประมาณเจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงเช้าครับพี่น้องก็คือบ่มีการยิงต่อครับ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับพี่น้องถือว่าดี สำหรับแรงงานไทยเฮาแล้วก็ คนประเทศอิสราเอลหรือว่าคนอิหร่านนะครับทุกคนนะครับก็บ่อยากให้เกิดนะครับสำหรับสงคราม เกิดมาก็มีแต่ความเสียหายพี่น้องมีความเสียหายแล้วก็ มีการล้มตายกัน แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับพี่น้องบ่ดีครับเกิดสงครามมีหยังก็คือว่า เว้ากันคุยกันได้ก็ดีครับพี่น้องตกลงกันได้ก็ถือว่าดีนะครับพี่น้องถ้าเกิดสงครามก็ จะยืดเยื้อแล้วก็บ่มีที่ว่าจะ เฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดดีแล้วครับพี่น้องก็ต้องระวังหลบ ลูกระเบิดอย่างเดียวนะครับ <laughs> คือว่าตอนนี้ก็ปกติครับคนบ้านเพิ่นก็เฮ็ดงานปกติแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าเขตผมก็เฮ็ดงานปกติอยู่นะครับพี่น้อง ก็เขตที่ว่าเพิ่นอยู่ในพื้นที่สีแดงก็ดีใจนำครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นหยุดยิงอีหลีนะครับก็ขอให้เป็นจริงนะครับพี่น้อง ขอให้เป็นจริงขอให้หยุดยิงอีหลีนะครับก็จะดีครับ แรงงานไทยเขาก็บ่ต้องคิดหลายนะครับแล้วก็ ญาติพี่น้องทางบ้านนะครับก็บ่ต้องคิดนำครับพี่น้องก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยดี พูดถึงว่าแต่ก่อนเพิ่นก็ที่บ่าวน้อยมาเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับเพิ่นก็ ช่วงหลังสงครามไอ้ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสครับพี่น้องที่บ่าวน้อยมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ เขตบ่าวน้อยก็ปลอดภัยดีนะครับเพราะว่าก่อนจะมาก็คุยกับหัวหน้าคุยกับหยังเรียบร้อยแล้ว หรือว่าน้องนุ่งเพิ่นที่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับก่อนจะกลับมาก็ถือว่าปลอดภัยดี พวกผมมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็บ่บ่มีว่าอันตรายนะครับแต่ว่าที่อันตรายคือว่าช่วงที่ว่าเพิ่นสู้รบกันกับอิหร่านครับพี่น้อง ถ้าสู้รบกันกับอิหร่านนี่จะอันตรายจักหน่อยเพราะว่าเขตผมนะครับเขตผมเพิ่นจะเพิ่นจะยิงแล้วมันจะผ่านขามมานี่ครับพี่น้องขามหัวพวกผมมาหรือว่าเลาะเลาะมาขังพวกผมสินะ เขตผมอยู่ มันก็เลย แบบว่า อยู่ในพื้นที่ที่ว่าอันตรายจักหน่อยครับพี่น้องแต่ก็บ่ได้บ่ได้ถึงกับว่าอันตรายแบบพื้นที่สีแดงนะครับ เพราะว่ามันก็บ่แน่นอนเนาะครับพี่น้องบางทีเพิ่นอาจจะสกัดพลาด สกัดพลาดหรือว่าบางทีลูกขีปนาวุธเพิ่นอาจจะพลาดเป้าสินะครับพี่น้องอาจจะมาลงแถวนี้ แต่ว่าคันหวอดังก็คือว่าเตรียมเตรียมโตครับพี่น้องหวอดังก็แล่นคือเก่าครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับสำหรับแรงงานไทยเฮานะครับ อันนี้ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังสู่แรงงานไทยเฮาฟังนะครับที่เฮ็ดงานอยู่ในประเทศอิสราเอลนะครับ หรือว่าอยู่ในอิหร่านนะครับพี่น้องแรงงานไทยในอิหร่านนะครับ ก็ช่วงนี้เพิ่นประกาศหยุดยิงกันนะครับจะข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมอันนี้ก็ติดตามนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องตามที่บ่าวน้อยฟังเบิ่ง หลายๆช่องนะครับติดตามข่าวสารเบิ่งกะเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ว่าหยุดแล้วนะครับพี่น้อง เพิ่นหยุดยิงจากนี้ไปนอกจากว่าจะมีผู้ใดผู้หนึ่งที่ว่าเพิ่น เพิ่นผิดสัญญานะครับพี่น้อง ผิดสัญญาแล้วก็อาจจะเกิดสงครามขึ้นอีกก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ขอให้บ่ให้เป็นแบบนั้นครับพี่น้องขอให้คือว่าหยุดแล้วก็หยุดเลยนะครับก็คือคุยกัน คุยกันให้ได้นะครับพี่น้องระหว่าง อิสราเอลกับอิรักนะครับไออิสราเอลกับไออิหร่านครับพี่น้องว่าผิดครับ ก็คือว่าให้เพิ่นคุยกันด้วยดีนะครับพี่น้องก็คือว่ายุติสงครามจะดีที่สุดครับพี่น้อง แรงงานไทยเฮาก็บ่ต้องได้ อพยพกลับบ้านแล้วก็เฮ็ดงานปกติหาเงิน ส่งบ้านต่อครับพี่น้องครับทางบ้านก็จะบ่ต้องเป็นห่วงนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า ถือว่าเป็นช่วงที่ว่าเฝ้าระวังแล้วครับพี่น้องก็ยังบ่บ่แม่นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เป็นกำลังใจให้แรงงานไทยเฮาทุกๆคนคือเก่าครับพี่น้องบ่าวน้อยก็ได้ ทุกๆคนนะครับสู้ๆคือเก่าล่ะแต่ว่าตามที่ได้ฟังข่าวก็ ถือว่าปลอดภัยดีแล้วครับถ้าแบบนี้ ก็จะได้เฮ็ดงานตามปกตินะครับเป็นแรงงานไทยเฮาที่ว่าบ่ต้อง บ่ต้องย่านได้อพยพกลับบ้านหรือว่าบ่ต้องย่านได้ว่าผู้ใดมีหนี้สินอยู่เพิ่งจะมา สำหรับคนใหม่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ก็ ดีใจน้ำครับพี่น้องบางคนเพิ่นก็คิดหลายนะครับสำหรับคนใหม่ครับพี่น้องเพิ่งจะมาบางคนก็เฮ็ดงานได้บ่ถึงเดือนบางคนก็ได้เดือนกว่าๆจังซี่นะครับพี่น้อง ก็เพิ่งจะได้รับเงินเดือนบางคนก็ยังไม่ได้รับเงินเดือนแต่ว่าบัดนี้ถ้าเกิดว่าเกิดสงครามภาวะสงครามอีหลี ก็ต้องได้อพยพต้องได้กลับบ้านเฮาสินะครับพี่น้องก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ที่ว่าเงินที่เฮากู้ยืมมานะครับบางคนที่ว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหนี้บ่ได้กู้ยืมมาก็ถือว่าดีไปครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากนะครับจะเป็นคนที่ว่าได้กู้ยืมนะครับจะมีหนี้มีสินมาเฮาก็ต้อง มาตั้งใจเฮ็ดงานครับพี่น้องบัดมาตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงินครับพี่น้องเพื่อที่ว่าจะใช้หนี้ใช้สิน แล้วก็ส่งกลับบ้านเพื่อที่ว่าจะ ให้ทางบ้านเฮานะครับเพื่อครอบครัวทางบ้านเฮาจะได้ดีขึ้นนะครับพี่น้องค่อยกลับ เก็บเงินจักหน่อยเพื่อให้ได้เงินจักหน่อยนะครับมาก็ตั้งใจเฮ็ดงานหาเงินครับพี่น้องเก็บไปกลับบ้านเฮาหลายๆเพื่อที่ว่าจะกลับไปเฮ็ดธุรกิจเจ้าของนะครับเพื่อจะได้สบายชั่วลูกชั่วหลานไปประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับบ่าวน้อยนะครับก็ขอฝากนะครับสำหรับ พี่น้องแรงงานไทยเฮาผู้ใดที่ว่ามาเฮ็ดงานในอิสราเอลนะครับ ก็พยายามที่ว่า เก็บเงินให้ได้หลายๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องครับ พยายามเก็บเงินให้ได้หลายๆเพราะว่าโอกาสมันบ่ค่อยมีหลายนะครับพี่น้องที่เขาจะได้มาเฮ็ดงานต่างประเทศนะครับ เขามาก็บ่แม่นว่าเขาได้มาฟรีๆนะครับเขามาเขาก็ต้องได้เสียค่า บริษัทจัดหางานมานำกรมแรงงานก็ต้องได้เสียค่าเครื่องบินค่าหยังหลายอย่างครับพี่น้องเตรียมโตซื้อ ของซื้อหยังที่เขาก็ต้องลงทุนมานะครับมาแล้วเขาก็ตั้งใจเก็บเอาครับพี่น้อง สัญญาก็ ห้าปีสามเดือนนะครับ ก็พยายามที่ว่าจะเก็บเอาให้ได้หลายที่สุดครับพี่น้องแต่ว่าสำหรับบ่าวน้อยมาเป็นเป็นแท็กสองครับพี่น้องบ่าวน้อยมาเป็นแท็กสองก็ตามที่ถามล่ามเพิ่นนะครับเพิ่นว่าสัญญาสามปีครับพี่น้อง สัญญาจ้างสามปีถ้าบ่าวน้อยอยู่ครบสามปีถ้าเกิดว่าบ่าวน้อยยังเฮ็ดงานให้นายจ้างได้อยู่นายจ้างต้องการบ่าวน้อย ก็สามารถจะต่อให้ได้อีกปีนึงนะครับพี่น้องเพิ่นว่า ปีนึงปีต่อมาก็ต่อได้อีกเรื่อยๆก็จะต่อได้อยู่สองปีบ่ครับเพิ่นว่าแต่ ตัวนี้ก็บ่แน่นอนครับพี่น้องแล้วแต่กฎหมายบ้านเพิ่นนะครับการเปลี่ยนแปลงมันก็ คือว่าบ่อยู่หม้องเก่าจักเทื่อนะครับการเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง บางทีก็ เพิ่นอาจจะเปลี่ยนเป็นห้าปีเลยก็ได้จังซี่นะครับพี่น้องบางทีก็อาจจะต่อบ่ได้จังซี่ก็มีนะครับพี่น้องบ่มีหยังแน่นอนครับ คือแต่ก่อนนะครับที่ว่าผู้ใดที่มาใน ซี ไอ ที นะครับพี่น้องมา ซี ไอ ที มา สัญญาห้าปีสามเดือน ผู้ใดที่ว่ากลับไปแล้วอยู่ครบห้าปีสามเดือนบ่สามารถจะเข้ามาประเทศอิสราเอลได้อีกครับเพิ่นว่า แต่ว่าก็นี่แหละครับกฎหมายเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงคือว่าเพิ่นเกิดภาวะสงครามนะครับตอนสู้รบกับไอ้ ฮามาสนะครับเพิ่นก็ขาดแรงงานเพิ่นก็เปิดให้วีซ่านะครับเปิดวีซ่าให้เข้ามาได้ครับพี่น้อง ก็เป็นโอกาสดีที่ว่าบ่าวน้อยได้เข้ามานะครับบางคนก็ว่า ไอ้ฮู้จักว่ามันมีสงครามอยู่มันเสี่ยงมาเฮ็ดหยังสินะครับพี่น้องก็นี่แหละครับย้อนที่ว่าอยู่บ้านเฮาแล้วมันก็ บางคนก็บ่คือกันเนาะครับพี่น้องบางคนเพิ่นก็มีรายได้มีหยังเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็อยู่ได้อยู่บ้านคือจังบ่าวน้อยนี่ก็ต้องดิ้นรนครับพี่น้อง ไปอยู่บ้านเฮาก็บ่มีรายได้ก็บ่พอว่าจะ ได้ แบบว่า เลี้ยงครอบครัวนะครับพี่น้องจำเป็นก็ต้องมาทางนี้คือว่ามาทางนี้อย่างหน่อยๆก็ แม่นจะบ่ได้เก็บเงินหลายแต่ว่าก็มีเงินเลี้ยง ครอบครัวนะครับมีเงินเลี้ยงครอบครัวตลอดทุกเดือนครับพี่น้องได้ตลอดนะครับเพราะว่าตราบใดที่เขายังเฮ็ดงานได้อยู่นะครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับพี่น้องสู้ๆครับขอให้เพิ่นหยุดยิงอีหลีนะครับ ขอให้เพิ่นหยุดยิงอีหลีนะครับจะได้ดีครับแรงงานไทยเฮา จะได้เฮ็ดงานตามปกตินะครับหาเงินส่งบ้านครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็จะมาสรุปให้พี่ให้น้องฟังนะครับสถานการณ์ของมื้อนี้ครับพี่น้อง ก็คือว่าตอนเช้าครับพี่น้องตั้งตีห้าครับเพิ่นเริ่มยิงเข้ามา ก็พอดีก็ช่วงจะตื่นไปเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นช่วงสงครามปกติก็จะเข้างานตีห้านะครับแต่บัดนี้หัวหน้าเพิ่นก็เลยเลื่อนให้เป็นหกโมงเพิ่นว่าเพื่อความปลอดภัยให้มัน ให้มันแจ้งให้มันแจ้งกว่านี้ก่อนเพิ่นว่าจังซี่นะครับพี่น้องคอยเฮ็ดงานก็พอดีพี่น้องตื่นขึ้นมาตีห้าสัญญาณ ไอ้เตือนภัยเพิ่นก็แจ้งมาพอดีก็พากันได้มาแล่นอยู่รอบนึงแต่เช้าครับพี่น้องตีห้า แล่นรอบนึง บัดนี้ก็ไปเข้างานหกโมงพี่น้องหลังจากที่ว่าปกติแล้วก็ไปเข้างานหกโมง ประมาณหกโมงยี่สิบนาทีพี่น้องก็ยิงมาอีกครับสัญญาณเตือนอีก ก็ยังบ่ฮอดหม่องเฮ็ดงานนะครับพี่น้องก็ได้กลับมาอีกพี่น้องกลับมา มารอกันหัวหน้าว่ารอให้ปลอดภัยก่อนค่อยไปนะครับ ก็มารออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องก็ไปเฮ็ดงานอยู่สวนก็ เบิ่งแล้วเพิ่นก็ยังยิงกันคือเก่าครับพี่น้องฮอดเจ็ดโมงกว่าครับพี่น้อง เกือบแปดโมงเพิ่นค่อยเช้านะครับแต่ว่าก็บ่ได้มาในเขตบ่าวน้อยนะครับเพิ่นก็จะยิงอยู่เขตอื่นอยู่ไกลอยู่ครับพี่น้องหลังจากนั้นเพิ่นจะบ่ผ่านมาทางนี้ครับพี่น้อง ก็สรุปแล้วสำหรับมื้อนี้นะครับเพิ่นยิงกันตั้งแต่ ไอ้อิสราเอลกับอิหร่านนะครับอิหร่านยิงขีปนาวุธมาตั้งแต่ ตีห้าครับพี่น้องตีห้าจนว่าฮอดเจ็ดโมงครับพี่น้อง เจ็ดโมงกว่าๆนะครับยิงมาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นข่าวดีที่ว่าเพิ่นประกาศหยุดยิงนะครับพี่น้องขอให้หยุดยิงอีหลีครับจะได้เหตุการณ์เหตุงานกันปกติก็บ่ต้องหวาดระแวงนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ไว้ใจครับพี่น้องช่วงนี้ก็เบิ่งไปสักวันนะครับก็เตรียมโตเตรียมพร้อมคือเก่าแล้วครับพี่น้องแรงงานไทยเฮานะครับ อย่าประมาทครับพี่น้องบ่ต้องประมาทเฮาก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมไว้เรื่อยๆมันบ่ฮู้แน่นอนครับพี่น้องครับรอเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกกลางก็มาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆครับพี่น้องมีเวลาบ่าวน้อยก็จะมาอัปเดตให้ฟัง ทุกมื้อครับว่าเหตุการณ์เป็นจังไดนะครับสำหรับเขตบ่าวน้อยอยู่นะครับเขตอื่นบ่าวน้อยก็บ่ฮู้นะครับก็เบิ่งข่าวสารเอาก็มาเว้าสู่ฟังประมาณนี้ครับพี่น้องครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดนะครับที่คอมเมนต์และบ่ได้คอมเมนต์นะครับครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับรออัปเดตต่อไปครับพี่น้องครับ